สองเหตุผลที่จะทำให้ราคาของ shiba inu ระเบิดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ ชุมชนชิบะเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าหลัง portal การเผาไหม้ shiba inu ได้เผาโทเค็น สิบสอง พันล้านโทเค็นเหล่าวาฬเร่งย้ายเงินทุนเข้าถือครอง shiba inu เกิดอะไรขึ้นกับชิบะวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยช่วยกันสนับสนุนทีมงานโดยการกระทืบ subscribe shiba inu ถูกล็อกอยู่ในช่วงการซื้อขายซึ่งต่ำกว่าระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามห้า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าสิ่งนี้อาจดูเหมือนทำให้นักลงทุนท้อใจ แต่ก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเคลื่อนไหวของราคาใหม่ ในขณะที่ผู้ที่ชื่นชอบชิบะยังคงมองว่าราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ ต่อไปนี้คือสองสิ่งที่อาจจะจุดประกายให้ชิบะขยับราคาครั้งต่อไป พอท่านการเผาไหม้ shiba inu ได้รับแรงฉุดการเผาไหม้โทเค็นทั้งหมด สิบสอง พันล้านโทเค็น ตามที่รายงานบน Twitter ของชิบะอย่างเป็นทางการโทเค็นจำนวน แปดพัน ล้านโทเค็นถูกเผาภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเริ่มก่อตั้ง เนื่องจากเจ้าของชิบะเผาโทเค็นของพวกเขาอย่างล้นหลาม ตามที่ระบุไว้ในเว็บไซต์ของชิบะเบิร์นสวปความขาดแคลนสร้างได้โดยการเผาไหม้ สามารถเพิ่มราคาโทเค็นได้ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนแต่ก็ไม่สามารถรับประกันเสมอไป shiba inu ยังประกาศด้วยว่าโครงการใดๆ สามารถใช้สัญญาณชิบะเบิร์นสมาร์ทเพื่อสร้างรางวัลสำหรับการเผาไหม้โทเค็นชิบะได้ ดังนั้นจึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ใช้และโครงการที่เกี่ยวข้องกับการ burn ชิบะได้รับประโยชน์ ปัจจุบันโทเค็นชิบะ สิบสอง พันล้านถูกเผาตั้งแต่ portal เริ่มดำเนินการในวันอาทิตย์ ผู้เข้าร่วมยังได้รับผลตอบแทนประจำปีอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่รายงานโดย Whale Stake วาฬ Ethereum ที่มีชื่อว่า Bomber ได้ซื้อ shiba inu จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านตัว มูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ shiba inu ได้กลายเป็นโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดอีกครั้งด้วยมูลค่า ยู เอส ดี ในวันเสาร์ที่แล้ว ยู Today กล่าวถึงนักลงทุน อี ที เอช อันดับที่ ห้า ที่มีชื่อว่า Blue Whale ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม คว้าอีกก้อนใหญ่ของ shiba inu มูลค่ามากกว่า แปดหมื่นหกพั หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านโทเค็นมูลค่าอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เราลองมาดูในฝั่งของทิศทางราคาของเหรียญ shiba inu กันดูบ้างนะครับ ปัจจุบันเหรียญ shiba inu มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ สองสี่หนึ่งแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เกิดสัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญที่ตัวชี้วัดที่มีชื่อว่า ซี ดี ซี Action Zone เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ในกราฟของเราเกิดเส้นสีแดงขึ้น มันบ่งบอกถึงราคาในอนาคตข้างหน้าอาจจะร่วงลงต่ำกว่านี้ สัญญาณที่ดีนั้นจะต้องเป็นสีน้ำเงิน แท่งเทียนสีน้ำเงินเท่านั้น และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ